สวัสดีครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าตอนนี้ในธุรกิจประกันนะครับ จะมี 2 part หลักๆนะครับ เพื่อนๆอาจจะคุ้นเคยกับเรื่องของ financial advisor หรือว่านักวางแผนการเงินเชื่อไหมครับว่ามันยังมีอีก part หนึ่งนะ ที่เป็น part ที่เป็นดาวรุ่งพุ่งแรงในปีโควิดมากๆเลย คือเรื่องของการเป็น health advisor หรือว่าที่ปรึกษาทางด้านสุขภาพ ที่ปรึกษาทางด้านสุขภาพคืออะไร แล้วมีความจำเป็นหรือว่ามีความสำคัญยังไง ต้องบอกก่อนนะครับว่าอู๋เองเนี่ยอยู่ในวงการยามา 10 กว่าปี เห็นความจำเป็นนะครับของการที่คนไข้หนึ่งคนเนี่ยนะครับได้รับมาตรฐานในการรักษาที่ดีนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเพื่อนๆ จะทราบดีนะครับว่าเวลาที่เราใช้สิทธิ์ 30 บาท หรือประกันสังคมเนี่ยนะครับเดี๋ยวนี้เวลาที่เราไปโรงพยาบาลรัฐบาลทีนะครับนอกจากเรื่องของคิวที่เราต้องรอจำนวนมากแล้วนะครับ ส่วนหนึ่งคือกรอบยาที่มันจะถูกล็อกให้ใช้ได้แค่ยาที่เป็นยา standard treatment คือสิทธิ์ 30 บาทกับประกันสังคมอะครับปัจจุบันมันจะไม่สามารถใช้ยาที่เป็นกลุ่มนวัตกรรมได้นะครับมีเรื่องหนึ่งครับที่อยากมาเล่าให้ฟังคือ วันก่อนเนี่ยคุณพ่อผมนะครับก็เป็นคนหนึ่งที่ใช้สิทธิ์30 บาทผู้สูงอายุนะครับคุณพ่อเนี่ยถูกส่งตัวนะครับ ไปหาหมออีกแผนกหนึ่งที่เป็น specialist ปรากฏว่าคุณพ่อไปถึงประมาณสัก9โมงกว่าๆปรากฏว่าทางโรงพยาบาลบอกว่าคิวเต็มให้มาวันรุ่งขึ้น เราก็รู้สึกว่าเอ๊ะ คือเราก็ไปเช้าแล้วนะ แต่ว่าเข้าใจแล้วครับว่าปัจจุบันนะครับจำนวนคนไข้ในโรงพยาบาลรัฐบาลอ่ะมันมีเยอะมากกลายเป็นว่าคุณพ่อก็ต้องเสียเวลาไปฟรี แล้ววันรุ่งขึ้นก็ต้องไปทำนัดใหม่เพื่อไปรอใหม่ สิ่งนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผมอยากให้คุณพ่อมีประกันสุขภาพ เพราะว่าวันนี้ถ้าเกิดว่าเรามีประกันสุขภาพอะครับเราสามารถที่จะเข้าโรงพยาบาลเอกชนได้เลย เราสามารถที่จะเสียเวลาน้อยลง นอกจากนั้นนะครับในโรงพยาบาลเอกชนตอนนี้จุดขายของเขาคือยาที่เป็นกลุ่มนวัตกรรม ซึ่งยานวัตกรรมนะครับจะเป็นกลุ่มที่มีความปลอดภัย สูงนะครับ แล้วก็มี efficacy ที่ดีกว่า หลังจากที่อู๋เริ่มเล็งเห็นนะครับว่า วันนี้ เรื่องของตลาดประกันสุขภาพนะครับมันเติบโตมากนะครับในยุคโควิดที่ผ่านมา อู๋ก็เลยอยากจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าวันนี้ถ้าเกิดว่าเราอะนะครับเข้ามาศึกษาเป็น Health Advisor เป็นที่ปรึกษาทางการเงินเนี่ยมันสามารถทำรายได้ให้ได้ด้วยนะครับ อู๋ขอยกตัวอย่างเรื่องของประกันโควิดแล้วกันครับมีคนถามอู๋เยอะมากครับว่าเลือกประกันโควิดยังไงดี เพราะ การที่โควิดกลับมาแล้วรอบ2เนี่ยนะครับแน่นอนว่าสิ่งหนึ่งที่หลายๆ คนมองหาคือเรื่องของประกันคุ้มครองโรคโควิด ประกันโควิดจะแตกต่างกับประกันสุขภาพที่เป็นเหมาจ่ายอยู่นะครับประกันโควิดเนี่ยมันจะเป็นลักษณะว่าเราเจอโควิดแล้วบริษัทจะจ่ายเงินก้อนและสัญญาจบ ส่วนใหญ่คุณลูกค้าเพื่อนๆทำวงเงินประมาณเท่าไหร่กันครับส่วนใหญ่จ่ายประมาณแสนสองแสนเนาะแสนสองแสนถ้าเป็นปอดอักเสบ พอไหมครับ ไม่พอนะครับ ในขณะที่ประกันสุขภาพนะครับของ Allianz เราเนี่ยจะเป็นรูปแบบของการจ่ายค่ารักษาตามจริง โดยที่มีวงเงินเริ่มต้นให้ที่ 3 ล้านบาท นอกจากนั้นครับทราบไหมครับว่าประกันโควิดบางยี่ห้อเนี่ยถ้าหมอเขียนว่าเราเป็นปอดอักเสบอะเบิกไม่ได้ด้วยนะครับ เพราะเขาถือว่าเป็นอาการข้างเคียงจากโควิด แต่ประกันเหมาจ่ายของ Allianz คุ้มครองทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นติดเชื้อที่ปอด ติดเชื้อขึ้นสมอง ติดเชื้อในกระแสเลือดนะครับ และประกันโควิด ถ้าเราไปตรวจ แต่เราเป็นไข้หวัดใหญ่ก็เบิกไม่ได้นะครับ แต่ประกันเหมาจ่ายคุ้มครองทั้งหมด วันนี้ครับ พอหลังจากที่อู๋เข้ามาศึกษาเป็น Health Advisor อู๋ก็ได้มีความรู้ครับว่า อ๋อ จริงๆแล้วแพ็กเกจที่เราเห็นอยู่ในตลาดเนี่ย มันมีความดีแตกต่างกัน มันมีจุดอ่อนจุดด้อยแตกต่างกัน มันเลยเป็นที่มาว่าวันนี้อู๋อยากแนะนำให้ทุกครอบครัวเนี่ยต้องมี Health Advisor เพื่อจะต้องเป็นคนที่มีความรู้ในการแนะนำเลือกแพ็กเกจดีๆ ให้กับคนในครอบครัวเรา แล้วเพื่อนๆทราบไหมครับว่าจุดเริ่มต้นจากการที่อู๋เป็น detail ยามาตั้ง 10 กว่าปี เข้ามาเป็น Health Advisor ได้ยังไงทราบไหมครับ จุดเริ่มต้นนะครับมันเริ่มจากการที่เรา plan มีน้องนะครับ แล้วเราก็ plan ว่าเราจะซื้อประกันให้ลูก อู๋ก็เลยเข้ามาสอบเป็นตัวแทนครับ เพราะต้องการว่าได้มีคนชักชวนรุ่นพี่ในบริษัทนะครับเขาบอกว่ามันจะซื้อได้ในราคาต้นทุน แต่ปรากฏว่า เข้ามายังไม่ทันได้ซื้อเลยครับ เพราะว่ามีเรื่องอุบัติเหตุก็คือว่าลูกอู๋คนโตนะครับ คนแรกนะครับเขาเกิดมาเนี่ยเกิดมาด้วยโรคลำไส้พันกัน ซึ่งโรคเนี่ยนะครับมันจะต้องถูกผ่าตัดลำไส้นะครับในวันที่เกิดมาเลย เพราะว่าเขาเกิดมาปุ๊บแล้วอุจจาระเป็นเลือดนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าหมอที่ผ่าตัดเด็กแรกเกิดได้เนี่ยมีแค่โรงพยาบาลใหญ่ๆ ไม่กี่โรงเท่านั้น ตอนนั้นเนี่ยนะครับเรา consult ที่สมิติเวชนะครับให้ทายครับว่าค่าผ่าตัดเด็กแรกเกิดเท่าไหร่ ไม่น่าจะมีใครทายถูกวันละ 100,000 บาท แต่มันไม่ได้ผ่าปุ๊บนะครับแล้วกลับบ้านได้นะครับน้องจะต้องอยู่ใน ICU ต่ออีก 30 วัน ลงค่าใช้จ่ายทั้งหมด 3 ล้านบาท นะครับวันนั้นโชคดีครับ อู่เนี่ยนะครับหาทุกวิถีทางแล้วก็ refer น้องนะครับไปผ่าที่โรงพยาบาลเด็กค่าใช้จ่ายเหลือหลักหมื่นได้ แต่สิ่งที่กำลังจะมาเล่าวันนี้ไม่ได้กำลังจะมาดราม่านะครับ แต่อู่คิดได้อย่างหนึ่งครับว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดสมมติว่าในอนาคตข้างหน้าคนที่ต้องถูกผ่าตัดเป็นอู่ขึ้นมานะครับ และเกิดสมมติว่าลูกของอู่เองเนี่ยเขาไม่ได้มี connection ในวงการยา เขาไม่สามารถจะ refer อู่เข้าไปผ่าในโรงพยาบาลรัฐบาลได้ ผมไม่ต้องการเห็นภาพที่ลูกๆเราต้องมาระดมเงิน 3 ล้าน เพื่อเป็นค่ารักษาให้ผมในอนาคต ผมถึงเล็งเห็นครับว่า ประกันสุขภาพแบบเหมาจ่ายเป็นสิ่งจำเป็น นี่คือจุดเริ่มต้นครับ พอผมค้นพบว่าวันนี้ถ้าเรามีประกันสุขภาพเหมาจ่าย ต่อไปข้างหน้าถ้าเราเป็นโรคร้าย หรือเราต้องมีการผ่าตัดใหญ่ หรือต้องอยู่ ICU นานๆเนี่ยมันไม่เป็นภาระของคนในครอบครัว ผมถึงเริ่มเอาเรื่องนี้ครับไปเล่าให้กับเพื่อนๆฟังว่า วันนี้มันจำเป็นมากนะที่คุณต้องมี protection เป็นของตัวคุณเอง เพราะเราจะเห็นเยอะมากนะครับที่นักธุรกิจหลายๆครอบครัวหรือคนเล่นหุ้นต้องปิดพอร์ตหุ้นต้องขายกิจการบางส่วนเพื่อมาจ่ายเป็นค่ารักษาหลักหลายๆล้านนะครับ แล้ววันนี้อู๋จะมาเล่าต่อครับว่าแล้วอู๋เริ่มต้นยังไงนะครับถึงเป็นจุดเริ่มต้นง่ายๆนะครับในการที่จะเริ่มเป็นตัวแทนประกันที่มาขายประกันสุขภาพเวลาที่เราออกไปแนะนำนะครับแน่นอนครับว่ามันจะต้องมีคนอยู่2กลุ่มนะครับคือคนที่มีอยู่แล้วกับคนที่ยังไม่มีเลยนะครับอู๋จะมาเล่าให้ฟังว่าอู๋ใช้ Key Idea อะไรนะครับในการเปิดใจคน2กลุ่มกลุ่มแรกคือกลุ่มคนที่มีอยู่แล้วเนี่ยต้องบอกว่าเป็นกลุ่มแมสที่เราเจอเป็นส่วนใหญ่เพราะนั้นวันนี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเริ่มต้นเหมือนอู๋สมัยก่อนนะครับแล้วออกไปแนะนำแล้วเขาบอกว่าเขามีอยู่แล้วอย่าเพิ่งเก็บกระเป๋ากลับบ้านนะครับเพราะมันเป็นเรื่องปกติครับสิ่งที่อู๋ทำในวันนั้นนะครับคือเราต้องมีความรู้นะครับว่าแพ็กเกจประกันในแต่ละยี่ห้อมีจุดดีจุดเด่นแตกต่างกันยังไงนะครับซึ่ง อู๋ก็จะขอดูนะครับว่าแพ็กเกจที่คุณลูกค้ามีอยู่เป็นยังไงบ้างต้องบอกว่าแพ็กเกจสมัยก่อนเนี่ยนะครับมันจะมี limit อยู่เช่นค่าห้องที่ยังไม่สูงมากแต่ปัจจุบันเนี่ยครับโรงพยาบาลกรุงเทพสตาร์ทค่าห้องที่ 10,000 เพราะนั้นนะครับถ้าเกิดว่า เพื่อนเราหรือลูกค้าเราเนี่ยเขายังถือแพ็กเกจเดิมที่ยังมีค่าห้องไม่สูงพอแล้วเขาเข้าโรงพยาบาลแล้วเขายังต้องโดนส่วนต่างแล้วก็ชวนเขาครับอัปเกรดมาซื้อแพ็กเกจกับเราที่มันมีค่าห้องที่เหมาะสม หรือเรื่องของ ICU เองอย่างที่อู๋เล่าเรื่องของลูกอู๋นะครับว่าปัจจุบัน ICU มันวันละแสนเนาะ ประกันสมัยก่อนนะครับรู้ดีครับว่าในเรื่องของ ICU เนี่ยมันเป็นส่วนที่บานปลายมากเลยเขาก็เลยมักจะอั้นทั้งวงเงินแล้วก็จำนวนวันที่นอนแต่ว่าสินค้าของ Allianz ตัวใหม่ๆนะครับก็เป็นตัวที่ปลดล็อกค่าใช้จ่ายคือเหมาจ่าย ICU ได้ตามจริงอย่างเงี้ยนะครับ แต่ทราบไหมครับว่าในขณะที่คนกลัวโควิดกันเยอะแต่อัตราการตาย ของคนไทยนะครับเยอะที่สุดยังเป็นโรคมะเร็งอยู่นะครับซึ่ง คนไข้มะเร็งสมัยก่อนเนี่ยจะกลัวการได้รับคีโมมากเลยใช่ไหมครับเพราะมันเป็นเหมือนการเผาป่าคือทำลายทั้งเนื้อดีและก็เนื้อร้ายแต่ปัจจุบันเนี่ยมันก็มีคีโมรุ่นใหม่ที่เป็นตัวที่ออกฤทธิ์เฉพาะเจาะจงทำลายแค่เซลล์มะเร็งไม่ทำลายเนื้อดีมันชื่อว่า targeted therapy ซึ่งอีประเด็นนี้สำคัญครับเพราะว่าประกันมะเร็งสมัยก่อนที่เราซื้อกันไปนะครับ อย่างแรกมันเบิก targeted therapy ไม่ได้อย่างที่2คือมันมีวงเงินไม่พอครับเพราะว่า targeted therapy คอร์สหนึ่งเนี่ยมันต้อง4ล้านบาทเพราะนั้นเวลาที่เราออกไปแนะนำให้เพื่อนๆแล้ว เพื่อนๆบอกว่ามีอยู่แล้วเราลองถามดูว่าเพื่อนๆเราเนี่ยมีประกันคุ้มครองโรคร้ายเนี่ยวงเงินถึง4ล้านหรือไม่ถ้าเขาไม่มีครับก็ชวนเขาอัปเกรดนะครับมาซื้อกับเราเพราะเรามีตัวที่มีวงเงินเพียงพอแล้วก็สามารถคุ้มครองเบิกตัวของ targeted therapy ได้ด้วย นอกจากนั้นนะครับ สมัยก่อนเนี่ยนะครับคนไทยอ่ะไม่ค่อยนิยมซื้อประกันสุขภาพกันครับเพราะว่าอย่างแรกนะครับประกันสุขภาพสมัยก่อนเนี่ยมันเป็นรูปแบบของการล็อกวงเงินสมมติว่าเราคิดว่าเรามี budget ที่จะจ่ายค่าประกันสุขภาพสักปีหนึ่ง30,000แต่เอาเข้าจริงพอมันเป็นรูปแบบของการล็อกวงเงินเราไปหน้างานเนี่ยเราโดนส่วนต่างต่างๆมันกลายเป็นงบบานปลายมากนะครับซึ่งจุดเนี้ยทาง Allianz เราก็มีสินค้าที่ออกมาแก้ปัญหานี้คือเป็นรูปแบบของการเหมาจ่ายตามจริงทั้งหมดไม่ต้องโดนส่วนต่างนะครับข้อที่2ครับคือประกันโรคร้ายสมัยก่อนอ่ะมันจะเป็นรูปแบบของการ เจอแล้วจ่ายเงินก้อนแล้วสัญญาจบสมมติว่าเราทำประกันมะเร็งไว้วงเงิน1ล้านนะครับเดี๋ยวนี้ล้านหนึ่งรักษามะเร็งไม่หายนะครับ สมมติว่าได้ล้านหนึ่งรักษาปุ๊บยังไม่หายขอซื้อต่อได้ไหมครับซื้อต่อไม่ได้แล้วครับเพราะว่าสัญญาประกันโรคร้ายคือคุณลูกค้ายังต้องไม่เป็นโรคร้ายย้ายบริษัทได้ไหมครับย้ายบริษัทก็ไม่ได้ครับเพราะว่าทุกบริษัทก็มีเงื่อนไขเดียวกันนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับ Allianz เราก็มีสินค้าที่ออกมาแก้ปัญหานี้คือเป็นรูปแบบของการให้วงเงินสูงถึง100ล้านต่อปีโดยที่จะ refresh ใหม่ทุกต้นปีกรมธรรม์เพราะนั้นเนี่ยนะครับจุดเด่นของสินค้าตัวนี้ก็คือว่าเป็นโรคร้ายแล้วยังสามารถต่อได้ยังสามารถดูแลตัวเองได้ถึงอายุ 85เนี่ยครับเป็นสิ่งที่อู๋รู้สึกว่าสินค้าของบริษัทเราอะนะครับมันดีแตกต่างกับยี่ห้ออื่นจริงๆเพราะนั้นนะครับถ้าเกิดว่าวันนี้เพื่อนๆเริ่มออกไปแนะนำแล้วเจอ ลูกค้าบอกว่ามีอยู่แล้วอย่าเพิ่งรีบพับกระเป๋ากลับบ้านนะครับเพราะว่าเราลองเล่าให้เขาฟังก่อนว่าสินค้าที่เรามีนะครับมันดีกว่าที่ คุณลูกค้ามีอยู่ยังไงบ้างมันดีกว่าตัวประกันสมัยก่อนยังไงบ้างนะครับ พูดถึงกลุ่มแรกไปแล้วครับกลุ่มแรกเนี่ยจริงๆเป็นกลุ่มที่เปิดใจไม่ยากเพราะเขาเห็นความสำคัญของการซื้อประกันสุขภาพอยู่แล้วใช่ไหมครับกลุ่มที่2ครับเป็นกลุ่มที่เปิดใจยากกว่าคือกลุ่มที่ไม่ชอบซื้อประกันและก็ยังคงใช้สิทธิ์30 บาทประกันสังคมอยู่นะครับ อู๋จะเล่าให้เขาฟังครับว่าปัจจุบันนะครับ สิทธิ์30 บาทประกันสังคมหรือสิทธิข้าราชการเองเนี่ยปัจจุบันเนี่ยจะเบิกได้ ในกลุ่มของยาที่เป็นยา Standard Treatment สมัยก่อนซึ่งข้อดีคือราคาถูกข้อเสียคือมันมี side effect นะครับในขณะที่มันก็จะมีกลุ่มใหม่ออกมานะครับที่เป็นกลุ่มยานวัตกรรมซึ่งกลุ่มนี้นะครับปัจจุบันเนี่ยจะต้องเป็นกลุ่มของคนไข้ที่จ่ายเงินเองหรือมีประกันเท่านั้นยานวัตกรรมดีแตกต่างจากยาที่เป็น Standard Treatment ยังไงนะครับอย่างแรกคือมัน มีประสิทธิภาพที่ดีกว่าอย่างที่2คือมันมี side effect ที่น้อยกว่านะครับมันก็เลยเป็นจุดเด่นจุดขายของโรงพยาบาลเอกชนแต่วันนี้ครับถ้าเกิดว่าเราต้องการเข้าถึงยานวัตกรรมเราต้องการเข้าถึงการรักษาที่มันรวดเร็วเหมือนที่อู๋ เล่าเคสของคุณพ่อที่ต้องไปแล้วถูกโรงพยาบาลไล่ให้กลับบ้านมาใหม่วันพรุ่งนี้ถ้าเราเข้าเอกชนแล้วเราไม่มีประกันเราก็หัวแตกถูกไหมครับวันนี้มันก็เลยจำเป็นมากที่เราจะต้องเล่าให้ลูกค้ากลุ่มที่2ฟังว่าวันเนี้ยถ้าพี่ต้องการเข้าถึงมาตรฐานการรักษาที่ดีพี่ไม่อยากจะต้องไปเสียเวลารอคิวพี่ซื้อประกันส่วนบุคคลไว้นะครับเพื่อที่มีอะไรเนี่ยนะครับเราสามารถเข้าโรงพยาบาลเอกชนได้เลยตรงเนี้ยคนที่มีลูกน่าจะเข้าใจดีว่าเวลาที่ลูกเราไม่สบายอะครับกลางดึกอะเราต้องไปโรงพยาบาลรัฐบาลนะครับมันรอนานมากนะครับกว่าเราจะรอคิวกว่าเราจะ บางทีเนี่ยแค่รอวัดไข้อย่างเดียวเนี่ยรอเป็นชั่วโมงแล้วนะครับแล้วกว่าหมอเวรจะมาถึงบางครั้งนะครับอาการลูกเราเนี่ยมันก็อาจจะทรุดลงไปแต่วันนี้ถ้าเรามีแพ็กเกจประกันสุขภาพส่วนบุคคลให้กับลูกเรามีอะไรฉุกเฉินขึ้นมาเราก็เข้าเอกชนได้ทันทีใช่ไหมครับในหลายๆโรงพยาบาลตอนนี้ก็มีหมอเฉพาะทางที่อยู่ตลอดกลางคืน เพื่อนๆฟังอู๋มาแล้วเนี่ยทั้ง2กลุ่มที่อู๋แบ่งปัน key idea เนี่ยจะเห็นว่าจริงๆการขายประกันสุขภาพเป็นเรื่องง่ายมากนะครับใครๆเนี่ยก็สามารถขายได้แค่เรานะครับเข้ามาเรียนรู้สินค้าเข้ามาเรียนรู้เทคนิคต่างๆนะครับซึ่งในกลุ่มของพวกเราเองนะครับก็มีคลาสซูมออนไลน์แบบเนี้ยนะครับเรียนออนไลน์แบบเนี้ยสัปดาห์หนึ่ง หลายๆวันเลยนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้สะดวกมากนะครับพวกเราสามารถเริ่มต้นการเรียนรู้จากที่บ้านได้เลยนะครับ และอู๋ต้องบอกว่า จากตอนแรกเนี่ยที่อู๋เข้ามาเริ่มธุรกิจเนี่ยนะครับอู๋ถูก แรงต้านค่อนข้างเยอะเนาะเพราะว่าต้องบอกว่าคนรอบตัวหรือที่บ้านเนี่ยไม่มีใครสนับสนุนเลยนะครับภาพลักษณ์ตอนนั้นเนี่ยมันดูเหมือนธุรกิจประกันแย่มากนะครับเพราะว่าที่บ้านก็บอกอู๋เป็น detail ยามันก็ดูดีอยู่แล้วอู๋อยากเล่าเคสหนึ่งครับให้เพื่อนๆเห็นว่าหลังจากที่อู๋เข้ามาสัมผัสแล้วอะธุรกิจประกันอะมันไม่ได้ดูแย่ตัวแทนประกันอะมันเป็นอาชีพที่มีเกียรติ มีลูกค้าคนหนึ่งครับเป็นลูกค้าแนะนำ อู๋เข้าไปนำเสนอแพ็กเกจตัวเหมาจ่ายให้ลูกเขานะครับเข้าไปครั้งแรกนะครับลูกค้าบอกว่าโอ้โหเบี้ยแพง 30,000 จ่ายไม่ไหวหรอกนะครับเหมาจ่าย 1.2 ล้านนะครับเบี้ย 30,000 ลูกค้ายังไม่ซื้อครับปรากฏว่าไม่กี่วันถัดมาครับลูกของลูกค้าท่านเนี่ยนะครับเป็นมือเท้าปากโดนค่ารักษาจ่ายไปเองนะครับ 50,000 ลูกค้าก็นัดอู่เข้าไปครับว่าเล็งเห็นแล้วเนาะว่าเฮ้ยจริงๆเบี้ยประกันอ่ะมันถูกกว่าค่ารักษานะ ลูกค้าก็ทำตัวเหมาจ่าย 1.2 ล้านของอู่ไปครับปรากฏว่าโชคร้ายครับไม่กี่เดือนถัดมาลูกของลูกค้าท่านเนี่ยเป็น RSV อีกแต่รอบเนี้ยครับไม่ต้องจ่ายเองแล้วครับเพราะว่า Allianz จ่ายให้ทั้งหมดลูกค้าก็นัดอู่เข้าไปอีกครับ รอบนี้เซอร์ไพรส์ครับเพราะว่าลูกค้าเอากระเช้าอะมาให้อู่แล้วบอกว่าขอบคุณพี่อู่นะ ถ้าไม่มีพี่อู๋อะปีเนี้ยหนูคงต้องจ่ายค่ารักษาเองเป็นแสนเนี่ยแหละครับมันคือสิ่งที่อู๋รู้สึกว่าเฮ้ยอู๋รู้สึกอู๋ภาคภูมิใจในการทำหน้าที่เป็น Health Advisor ปกติมันมีแต่เราเอากระเช้าไปให้ลูกค้าใช่ไหมเนี่ยลูกค้าเอากระเช้ามาแล้วก็ขอบคุณเรา สิ่งนี้ครับคือสิ่งที่อู๋อยากแบ่งปันว่า ปัจจุบันนะครับ เรื่องของการมีความรู้ในเรื่องของประกันสุขภาพเรื่องของ โรคต่างๆเนี่ยมันเป็นสิ่งจำเป็นที่มันเป็นเรื่องใกล้ตัวเรามากๆโควิดทำให้เราสนใจเรื่องของประกันสุขภาพมากขึ้นนะครับแล้วการที่เราอะครับได้ไปช่วยเหลือแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายจากการที่ลูกค้าท่านเนี่ยต้องจ่ายเองปีหนึ่งเป็นแสนกลายเป็นว่าจ่ายเองปีหนึ่งอะเหลือแค่หลักหมื่นนะครับ ลูกค้าเราเองนะครับก็จะได้ความภาคภูมิใจลูกค้าเองอะก็รู้สึกว่ามาขอบคุณเรามันคือภาพลักษณ์ของตัวแทนที่ดี การเริ่มต้นมันง่ายมากเลยนะครับ เพื่อนๆสามารถเป็น Health Advisor ควบคู่กับทำงานประจำได้เลย ตัวอู๋เองอะครับก็ทำควบคู่กันมาสักระยะหนึ่งนะครับ สุดท้ายเห็นโอกาสบางอย่างครับ ก็เลยตัดสินใจลาออกนะครับจาก detail ยามาเป็น Health Advisor อย่างเต็มตัว สิ่งที่อยากแบ่งปันวันนี้คือชีวิตหลังการลาออกครั้งสุดท้ายเป็นยังไงบ้าง อู๋รู้สึกเลยนะครับว่า สิ่งสำคัญสุดคืออู๋มีเวลาให้กับครอบครัวมากขึ้นนะครับ เพราะว่าตอนนี้อู๋มีลูก2คน คนโตกำลังเข้าโรงเรียนครับ คนเล็กเพิ่งคลอด สมัยก่อนตอนอู๋เป็น detail ยานะครับ อู๋รับผิดชอบเขตภาคใต้ เดือนหนึ่งเชื่อไหมครับว่าขับรถทีอ่ะ 5,000 โล ได้อยู่บ้านอ่ะไม่ถึงสัปดาห์ครับ ถ้าวันนี้ยังเป็น detail ยาอยู่นะ อู๋ว่ามีปัญหาครอบครัวแน่เลย อย่างที่2ครับ อู๋ชอบลักษณะงานที่มันเป็นงานอิสระ คือเราสามารถ manage ได้ตัวเอง สมัยก่อนนะครับ เราก็จะมีหัวหน้าคอยจัดทริปให้เราใช่ไหมครับว่าวันนี้เราต้องไปที่ไหนยังไง ซึ่งอู๋คิดว่าเราโตพอที่เราจะ manage ตัวเองได้ เรารู้ว่าแต่ละวันเราต้องทำอะไร อย่างที่3ครับคือธุรกิจนี้ไม่มีใครมาเซตเป้าให้เรานะครับ สมัยก่อนเนี่ยคนที่เป็น detail ยาหรือเป็นเซลล์เหมือนอู๋จะคุ้นๆดีว่าเป้าหรือว่า target เนี่ยมันเพิ่มขึ้นทุกปี เพราะนั้นเนี่ยเราก็คล้ายๆกับหนูปั่นจั่นที่เราจะต้องวิ่งไล่ตามยอด ถ้าเราปิดไม่ได้เราก็จะมีความเครียดใช่ไหมครับ แต่ในธุรกิจประกันนะครับ เราเป็นคนเซตเป้าของเราเอง ไม่มีใครนะครับที่มากำหนดว่าเราจะต้องทำเท่าไหร่ ผมถึงรู้สึกว่ามันเป็นอาชีพอิสระ มันเป็นอาชีพที่ให้รายได้นะครับสูงตามความขยันตามความสามารถ เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยตอนที่เป็น detail ยาอูก็เป็นคนหนึ่งที่ขยัน แล้วก็ได้รางวัล top sales เกือบทุกบริษัทเลย แต่ว่ารายได้ของอูนะครับมันก็จะมีเพดานจำกัด แต่ในธุรกิจประกันอูสามารถเบรกตรงนั้นได้นะครับ เพราะนั้นนะครับวันนี้ก็อยากชักชวนเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ มีศักยภาพ มีความขยันนะครับ อยากมีรายได้ที่ตามความสามารถ หรือคนที่ มีความสนใจนะครับ อยากเข้ามาเรียนรู้เป็นเรื่องของ Health Advisor นะครับ มันสามารถทำควบคู่กับงานประจำได้ หรือใครที่เล็งเห็นโอกาสก็สามารถก้าวมาเป็น Health Advisor เป็น Full Time แบบอู่ได้ นะครับ วันนี้อู๋ก็อยากชักชวนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เป็นคนที่คิดว่าตัวเองมีศักยภาพนะครับ อยากจะได้รายได้นะครับที่ไม่มีเพดานให้ตามความสามารถของตัวเอง หรือกลุ่มคนที่วันนี้เล็งเห็นแล้วว่า อยากจะเข้ามา สนใจเรื่องของความรู้ทางด้านของ Health อยากเข้ามาเป็น Health Advisor เหมือนอูนะครับ เพื่อนๆเริ่มง่ายๆ คือสามารถทำควบคู่กับงานประจำหรือถ้าเห็นโอกาสสามารถลาออกมาเป็น Health Advisor Full Time แบบอูได้นะครับ ในกลุ่มงานของเรานะครับ มีกลุ่มมีคลาสเรียนออนไลน์นะครับ support อย่างที่อู๋บอกว่าสัปดาห์หนึ่งมีหลาย ๆ วันนะครับวันนั้นวันนี้อู๋อยากเป็นหนึ่งในแรงบันดาลใจให้ทุกคนว่าธุรกิจประกัน Health Advisor มันสามารถยึดเป็นอาชีพหลัก มันสามารถเป็นอาชีพที่เลี้ยงดูครอบครัวเราได้ แล้วมันเป็นอาชีพที่ทำให้เรามีวิถีชีวิตที่ดีขึ้นไลฟ์สไตล์ดีขึ้นนะครับ ทุกคนสามารถพลิกชีวิตด้วยธุรกิจประกันได้ ขอบคุณมากครับ